เอาฮันนี่เอาหยังเอาบอกลูกไผนอคือมาสวยแต่ละนางมางามแต่ละน้อง
ครับวันนี้มาส่งงานนะครับติดตั้งกล่อง Dinobox รุ่นปุ่มกดเก้าสิบเก้าระดับเก้าร้อยเก้าสิบบาทใน FRR สองสี่ศูนย์ไอ้สองหนึ่งศูนย์นะครับ
แต่ละน้องละมีแฟนแล้วไปมีละไปละมีแฟนแล้วไปเอาไหม
ขอบคุณมากนะครับผม อ่าเดี๋ยวผม
เอาบอก
ตั้งตัวนี้เป็นโหมดที่หนึ่ง
มักบอก เอาไหมเอาเปล่าผิวขาวขาวสูงยาวอาดลาดปาดทั่วปาดปาดตาอ่อนซอน
ให้พี่ตั้ง A เป็น ระดับที่หนึ่งโหมดที่หนึ่งหนึ่งคือโหมดเอ
ตั้งแต่ยังละอ่อน
ไอคันเร่งไวแบบออโต้
จะหน่อยที่ขอดมเบิ่งก่อน
คันเร่งก็จะประมาณนึง
จะหน่อยที่ขอดมเบิ่งก่อนเดี๋ยวนี้งามละมีแฟนแล้วไปมีละไปละมีแฟนแล้วไปมีละไปละมีแฟนแล้วไป
พี่ลองเบิ้ลดู ไวแต่มันจะไวสำหรับรถเล็กที่มันแบบ ไม่ได้รถใหญ่อะ รถใหญ่พี่ต้องใช้โหมดสองกดเมนูหนึ่งที
เอาไหมคนหล่อสำอาย
ใช่
เอาได้
โหมด F
บ่ละนางเอามาน้องมามาเป็นพันยาของพี่ได้ไหม
F เสร็จได้เป็นตัวเลข ตัวเลขคือระดับตอนนี้เป็นรถเดิมอยู่เบอร์ศูนย์อ่ะพี่ลองดูรถเดิม
พี่จะพาไปขึ้นรถไฟโยโยพี่จะพาไปขึ้นรถไฟไหลไปไหลไปแล้วจนถึงบางกอก
เพิ่มไปสักเบอร์ห้า
ถึงพี่จะเป็นคนบางนอกภาษาไปบางกอกพี่ไปประจำเด้อไปน้ำพี่บ่ละน้อง
เบอร์ห้ากัน เนี่ยมีแค่เบอร์ห้านะ อ่ะพี่ไปสักเบอร์เจ็ด
ไปน้ำพี่บ่ละน้องสีบ่ได้เศร้ามองพี่สิพาไป
เห็นไหมอันนี้อารมณ์พี่จอดเบิ้ลพี่เวลาขับบางทีอาจจะขับไม่ได้ไวเกินไปเบอร์เก้าพี่ อันนี้ไวที่สุด คราวนี้พี่ดันคันเร่งเลี้ยงรอบไว้ ค้างไว้กดทีนึง คันเร่งหายไหม นี่รถเดิมพี่ นี่แหละเพราะฉะนั้น ระดับความไวอยู่ที่พี่เลือกว่าผมไม่ได้คนขับผมแนะนำพี่เอาสักเบอร์ห้าเบอร์หกก่อนอ่ะพี่ก็กดไปใหม่ครับ อีกทีเบอร์หกก็ได้ลองวิ่งดูถ้าสมมุติอยากได้ไวอีกพี่ก็กดเพิ่มไปนะครับปุ่มเดียวเลยเบอร์เจ็ดเบอร์แปดเบอร์เก้าไม่มีถอยหลังนะ
อยู่หมวด F เนาะ
โหมด F ครับโหมดอื่นก็อ่าเมนูหนึ่งที เมนูหนึ่งทีพี่อันนี้โหมดปิดควัน เมนูพี่ อันนี้ยังยังไม่ได้ใช้มันใช้สำหรับปิดควันดำ
โอ้
อ่าเมนูพี่ เดินหอบ ไม่ได้ใช้อยู่แล้วไปพี่ ล็อกรอบล็อกรอบอารมณ์เหมือนที่พี่ใช้ปุ่มนี้ สมมุติพี่มาตัวนี้ผมดันคันเร่งค้างไว้ พี่กดปุ่มขวามือทีนึง
โอ้
แต่ ยกเลิกนะครับอ่ะเมนูไปยูพี่ไปพี่ไปพี่ไปครับ ไปครับ ไปครับ U ล็อกรอบอีกทีนึงครับ L กันขโมยพอมา L ปั๊บกด step ปึ๊บปึ๊บสองที
โอ้
พี่จอดปั๊มอะไรแบบเนี้ยพี่ลงจากรถไม่ต้องดับเครื่องกดเมนูมาที่ L กด step double พอเมนูมาหาตัว L เจอตัว L ปั๊บกด step ปึ๊กปึ๊กมันจะทำงาน พอพี่ขึ้นรถ พี่ก็ขับไม่ได้พี่ต้องกดปึ๊กปึ๊กสองทีก่อน
กดก่อนใช่ไหม
นะตัว L กันขโมยอ่ะเมนูไปหา L พี่ ไปพี่ไป อีกทีนึง E ประหยัดน้ำมัน ตัวนี้ประหยัดมากแต่คันเร่งจะหน่วง พี่ลองดู เมนูอีกหนึ่งที O กันลื่น ไม่ต้องใช้พี่ คันเร่งหน่วง กดกลับอีกทีนึง วนกลับมาเริ่มที่โหมด A
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเวลาพี่ขับรถสองโหมดเท่านั้น ไม่โหมดนี้ก็อีกใช่อีกโหมดหนึ่งกดโหมดนี้ แต่รถบรรทุกผมแนะนำใช้โหมดนี้นะครับ โอเค แล้วคราวนี้เวลาที่พี่จะปรับใช้ปุ่มเดียวเลย เพิ่มไปจะเอาระดับไหนนะครับนะ ครั้งต่อไปสมมุติพี่ขับเบอร์หกโอเคแล้ว ครั้งต่อไปพี่สตาร์ทรถใช้งานได้เลยไม่ต้องปรับอะไรแล้ว
อ๋อ
นะ โอเคครับ ส่งงานครับผมสองหนึ่งศูนย์ครับผม ขอบคุณครับ